ขอบคุณครับผมขอบคุณครับป้าดพี่น้องจะไหนมาสู่แท้ล่ะ
อ่า
อันในเต็นท์ไม่อยากออกมาเหรอครับผม <laughs> มันชุ่มฉ่ำดีเหมือนกันนะพี่ข้างนอกเนี่ย
แต่มันก็โอเคอยู่นะ
<laughs> เอ้าทำไมงั้นให้เขาเอาหลังคาออกเลยไหมเราเราเล่นตากฝนดู
แต่บอลเหรอ
ฮะ เอาจากละเนาะเราจะว่าโอเคเนาะไอ้
แบบมาดิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยก็แล้วกันนะครับผมเวฟนวพลอรดีแบนด์รายงานตัวครับ ครับไอ้ครับผม <laughs> ข้างหลังข้างหลังโอเคไหมครับผมข้างหลังจ๋า เมาหรือยังเมาหรือยัง
ครับผม
เมาท่านเมาบ่ โอ้ย ยาวฝนแล่นหนีฝนบ่ <laughs> ขอบคุณครับมาร์ทได้กี่ดอกเนี่ยหนึ่งดอกเลยเหรอวันนี้ หลงมักเนี่ยเขาไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิมใช่ไหมครับแม่ สองดอกแล้วครับผมวันนี้ ก่อนกลับขอนแก่นก็อยากได้หลายๆดอกเหมือนกันนะวันนี้ <laughs> อะไรครับอยู่ในเมืองครับผมขอนแก่นครับแต่ว่าเป็นคนบุรีรัมย์นะครับ ไปอาศัยอยู่ขอนแก่นได้ซื้อครับไอ้ ครับผมนครพนมเหรอขอเสียงพี่น้องคนอีสานบ้านเฮาได้แล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจขอบคุณสำหรับดอกไม้เอาว่าเมาหลายอย่างห้างกันละกันครับผมเมื่อนี้มีแต่ความมวลความซึ้งฝากต้อนสู้พี่น้อง
โอเคครับ
ยาวใส่ฝนยาวใส่ฝน รอบนี้ขออนุญาตนะครับฉบับที่มาบ้านด้วยกันผลงานซิงเกิลเก่าๆจากตอนนี้หัวหน้านะจ๊ะ แต่ของเพื่อนแต่มิตรสหายแต่สหายสุรา แต่คนต้องตัวผมก็เลยนะจ๊ะ ฝากไว้ก่อนนะฝากไว้ก่อน สี่เก้าสี่เก้าขึ้นมาได้ ชอบบรรยากาศในการได้รักได้รวมวงกับเพื่อรวมหัวใจ สุขไปไม่มีเทียบลาเดินลบพลังดีทับโซดาเข้าอารมณ์กันบอกเปิดประตูสวรรค์โซดาบ้านไพรวันเมาเมาเพียงจะกินทางอายอย่าเพิ่งรู้ใจนานๆเธออยากเกรงใจของเธอน้ำพี่มีสิพอเรา เช้ากับคำสู่สังคำพร ชุ่มฉ่ำมาด้วยดวงดาวมาลงโลกและสุขใจ ทุก อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ตัวเองยังเมาไม่พอแอลกอฮอล์ของเราเยอะ ทุกทอนผู้ชิบูรพา และคนอื่นล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์อะไร เรียกลูกโดนแก้วละจนแก้วริบร้อนไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนตาจะนำเราไปสู่ดาวที่เราไปสู่ดวงไทย สหายสุรา ทำนองนะครับถ้าญี่ปุ่นก็ชอบนะครับชื่อของจอตัวภาษาสุพรรณวันนี้พวกเราออกแรงการได้ทำการแสดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ผมหยุดแล้วผมหยุดแล้ว อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์คนเองยังเมาไม่พอแอลกอฮอล์ของเราเยอะ อันทุกตอนผู้ชิดผู้เราพา จากผมและคนอื่นล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์อะไรไม่ได้ให้หรอกแค่นมนมแก้วละจนแก้วริมครองไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชุบใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนตาจะนำเราไปสู่ดาวไทยที่เราใจสู่ดวงไทย สหายสุรา ขอบคุณครับ ยาวไปยาวไป คนโสดคนโสดชูมือสูงๆเลยแล้ว เลิกเหล้าฉันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่เธอคนที่มันก็ดีเธอเดี๋ยวอยู่เป็นเธอไม่ไม่ไม่รักอยากเป็นคนตัวที่เธอใจดูแต่พอแล้วก็มาถึงคงตัวใจ แม่ลุกเร็วแม่ ไอ้อยู่กับฉันไม่เคยทำให้เสียใจเคยเจ้าชู้แต่ฉันไม่เคยนอกใจพี่มันก็ไม่คงรับไม่ได้ไม่มีปัญญาจะทำให้เธอสบายก็ได้เจอแล้วคงเอาแค่กันฉันต้องยืมมือแม่ยันบอกโอ้ยกับฉันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่คนที่มันก็ดีเธอคนเฮงสวยและก็ชวนไม่ได้แต่คนก็ชวนเธอไอ้อุปกรณ์แล้วก็มาถึงคงตัวใจ เอาเราดูออกว่าเธอเจ้าชู้ นั่นคงจะรู้คงไม่เอาคงไม่เคียงคู่แต่สุดท้ายเธอเมื่อเธอรู้หัวใจให้เขามานั่นนอนไล่ลงมาใส่ให้เธอบอกไปก่อนที่บอกคนที่ไม่ใช่เธอแน่นอนเธอบอกพอที่รักกับความรักพี่มันจนพังไม่ได้พักมันเบื่อมันจะเห็นค่าความรักอยู่ในรอราพี่เสียใจนะไม่ชอบฟังแรปเอาพี่ชอบฟังลำโอ้แม่ เขาก็ดีไปมีใหม่พอได้เจอแล้วเขาเปิดแอร์ฉันต้องยืนดูแลยังแปลก อะไรก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนนี้มันก็มีใจมันก็อยู่สุดคนสวยมันก็ช่วยไม่ได้ที่ข่าวคนมันก็ทั่วถึงเกินไปที่ก็โสดมันก็คือคงทั่วใจ วัยรุ่นวัยรุ่นอยู่ตรงไหนครับผม โอ้โห หลายรุ่นเลย เธอไม่ใส่ใจฉันเลยไม่สนเป็นคนไม่มีหัวใจยืนอยู่กับเธอเธอเลยไม่ทน เราสองคนมันไม่เปิดประตูให้เขามานั่งนอนลองเปิดหัวใจให้เขามาก่อนจะบอกทันทีที่เธอแน่นอนมันอาจอยู่ที่ตัวเธอทุกตอน แต่สุดท้ายฉันต้องทนทนมองน้ำตาก็ดูละไมออกมามาละกาว ว่าเธอนั้นคงมาดีก็เลยเอาโคมาแค่แต่สุดท้ายฉันกลายเป็นที่มาหลอกให้ฉันนั้นเปิดประตูประตูหัวใจให้เขามานั่งนอนลองส่งความใจให้เธอออกไปก่อนสุดท้ายเจอแล้วเขาเปิดแน่แต่ฉันต้องยืนดูแล อะไรก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนนี้มันก็มีใจมันอยู่สุดคนสวยมันก็ช่วยไม่ได้แต่ข่าวคนมันก็ทั่วถึงเกินไปแต่ก็โอนมันก็คือคง ขอเสียงพี่น้องให้เก่งแน่แล้ว โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดสวดสวดนะครับ ว้าว เหนื่อยหรือยังครับเหนื่อยหรือยัง เมื่อยละไป เมื่อยบ่เมื่อยจังไหน ข่อยขึ้นเมื่อยเถอะเนาะ <laughs> แม่ยกก่อนแม่ยกก่อนเร็วๆโอเคโสดไหมวันนี้โสดไหมไหนใครโสดขอดูมือหน่อยครับ ทำไมโสดกันเยอะจังเลยอ่ะพี่น้องรังสิตเนี่ยเขาบอกว่ารังสิตมันร้ายไม่ใช่เหรอ ฮะ รังสิตมันร้ายไงก็เลยมีแต่คนโสดกันอย่างนี้นี่แหละ สู้ขอนแก่นก็ไม่ได้ ร้ายยิ่งกว่าอีก <laughs> แต่ถ้ามีร้ายกว่านั้นก็น่าจะเป็นอุดรแหละครับผม
เออ
อะไรพี่
ไม่มีหรอกคนอุดรน่ารัก
อ้าวพี่อยู่อุดรเหรอ <laughs> ถ้าใครโสดนะครับผมอาจารย์นักดนตรีผมก็โสดเหมือนกันนะครับผม เร่งผู้ใดได้นี่ เร่งไว้ได้เลย
อ่า
แต่ว่าสิเป็นยังไงต่อไปคุยกันเอาเองครับผม ก็มีบ้านสมองเนาะจะกี่ว่าคำใดเนาะ ขอเสียงแฟนคลับแอนอรดีดังๆหน่อยแล้ว อยากเจอกันหรือยังจ๊ะอยากเจอกันหรือยังจ๊ะ อยากเจอหรือยัง โอ้โอเคพี่เฮ้ยพี่พี่ไม่ต้องเปิดพี่ไม่ต้องเปิดเดี๋ยวอาจารย์นักดนตรีผมไม่เป็นอันเล่นพี่ โอเคโอเคถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับแอนอรดี